เนี่ยเขาจะโชว์ฝีมือเหนือให้พี่แล้วเนี่ยค่ะ skin นี้เขาเล่นเขาเล่นฟรีสามวันไงพี่โมก็เลยอยากเล่นพี่โมไม่ได้ซื้อหรอก skin นี้พี่โมก็ตกใจเหมือนกันพี่โมมี skin นี้ได้ยังไง Krixi skin อนิเมะ อ้าวสวัสดี แล้วก็พี่เห็นนะอยู่ในป่าแต่พี่ยิงไม่โดนคืออะไรวะ เนี่ยมีอยู่เนี่ยพี่เห็นอยู่ในป่าแต่พี่ยิงไม่โดนเนี่ย คืออะไร เออ โอ้ยไม่ต้องมาลุมเลยไม่ต้องมาไถคลิปพี่ไป อืมรอบที่แล้วฝั่งตรงงาม แล้ว แต่กูเลยมังกรไม่อยู่ <laughs> โลมโลมโลมหนูไปไหนอะ เออ carry หนูไปไหน <laughs> อ้าวมันไถพี่โมไปแล้วมันไถไปแล้ว carry หนูไปไหน carry อะ carry ไปขี่คอให้ไวขี่คอเพื่อนให้ไว เพิ่งมา carry เพิ่งมาโอ้โหพี่ตายเลย เออ carry หนูไปไหนอะ <laughs> เออโดนดุมยำไปแล้วอ่ะโดนทำไปซอยจุไปแล้วอ่ะ โอ้ โอ้พี่โมเพิ่งเห็น โอ้โหลิเลียโคตรสุด ลิเลียลิเลียที่พี่เอ็มบอกว่าให้พี่โมไปฝึกเล่นลิเลีย เพราะว่าเรียบร้อยปลาไหลไม่ตรงเลน วันนี้ผลเล่มรอบเดียวละกันนะคะเนื่องจากเอ่อ เนื่องจากข้างล่างผมเปิดเพลงเสียงดังชิบหายเลยได้ค่ะน้องฉี่ได้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องฉี่ไม่เป็นไร สวัสดีลิเลีย โหพี่ไม่กล้าออกจากป้อมเลยอะแครี่เขาก็โดนยำ โอ้โอ้โหมาจากไหน โอ้โหว่าจะได้กินลิเลียซะหน่อยเมดเขาโคตรโคตรมาแบบถูกจังหวะ เมื่อกี้มีคนบอกว่าพี่โบไปขอโทษขอโทษเพื่อนตอนตอนนี้ทำตามแผนไม่ได้แล้วอ๋อ ไม่เป็นไรค่ะน้อง น้องน้องชินบอกว่าทำตามแผนไม่ได้นี่คือเป็นสวรรค์ของชิน <laughs> ฝากที่เหลือด้วยนะมีการบอกว่าฝากที่เหลือด้วย อ้าใครมาสวบฉันตรงนี้ เนี่ยเนี่ย หูเจอคีล่าซุ่ม ไม่นะสิบทับศูนย์ไม่ได้นะทุกคน ไอ้แค่ตัว แต่เยอะนั่นละ โอ้โหมีคนแดนมาขโมยเลือดพี่โมไป เออ พวกนายต้องปกป้องมือใหม่ไง ไปแล้วนะลิเลียนาไปแล้วนะ ลิเลียนาก็กลับมาแล้วโอ้ยเลือดน้อยนิด โอ้ยคีล่าไว้ดาเทน เทน พี่เห็นว่าแต่ไกลเลยโดนสวบพี่อ่ะฮัลโหล เอาพี่พี่วิ่งลองเชิงกับคีล่าอย่างไงเมื่อกี้ ไม่เทนบินมาแต่ไกลอ่ะจักมาแต่ใส แอะ ตายเลยเราจะเล่น skin นี้ เออ เมน Krixi บอกกำหมัดและกระอักเลือดด้วย พี่พี่พี่โมโดนเทน โดนเทนไถ ไถแล้วก็ไปหาคีล่าแล้วก็โดนสวบ ไถไปหาคีล่า อ้า เขาไถพี่โมไปแล้วอ่ะ เอ้าเพื่อนไปไหน <laughs> ไถไปแล้ว โอ้ยนี่แหละที่พี่เกลียดเทก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ เออ เขาล็อกเป้าหมายแต่พี่โบออกไปเศร้ามากเศร้าเศร้า แปลว่าอารมณ์ประมาณว่าพี่โมอ่อนแอใช่ไหมตอกย้ำความอ่อนแออีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ย <laughs> เออ อู้ มีคนเล่นเงียบๆด้วยนะประเด็น โอ้โหโว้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  อะไร โอ้โห จังหวะเข้าไม่จ่วยเลย โดนสอบอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะคะ โอมาน โอเมน พี่เป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ชอบอยู่มุม แล้วมาเล่นเลนกลางแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย อ๋อ เขาเต้นอยู่ เออว่าอย่างเท่เลย ทีรี่บอกเฮ้อ ใช่ ออกไม่ได้เลย กันบ้านอย่างเดียวอะตอนเนี้ย ความหวังหมู่บ้าน ผู้โชคดีคนที่สอง เออเขาเล่นฟอร์เรนนี่เก่งนะ ผมทำไปเพื่ออะไรเมื่อกี้ ดันจีดา แล้วเขาแครี่โดน ดาคอสโดนลุม เขาไปกันเป็นหมู่คณะ แต่พวกเราอ่ะแยกกันอยู่ กลับแล้ว พี่โบกลับแล้ว อ้า อ้า ตายละตายละพวกเราแยกกันอยู่ไงประเด็นอะ พวกเขาไปกันเป็นหมู่คณะเป็นกลเป็นก้อน เออยืนดูอย่างสิ้นหวังเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไม่เล่นไอดีเรา แต่ว่าพอใจพอใจได้เล่น skin นี้นะบอกไว้เลย อ้าวมีคนโทรศัพท์ค้าง อ่าเรียบร้อยค่ะทุกคน จบไวเกมไวสงสัยได้เล่นประมาณสิบกว่าตาแน่เลยรอบนี้ <laughs> เพิ่งผ่านไปสองตาเอง หืม อะเดใครเป็น เอ็ม วี พี ฮะ เอ็ม วี พี ทีมแพ้ว่ะ <laughs> ผมกดนาคอสมาเพราะเพราะนึกว่าจะเอามายำและจะมาเล่นด้วยอ๋อ เออ โอเมนเม็ดฟ้าเก่งมากโอเมนเก่งมาก สงสารจังเลยครับโดนยำฝ่ายเดียวเลย <laughs>